เราต้องมาเข้าใจสายเรากันว่าถ้าเราถือยาวนะ เราจะต้องซื้อจุดไหนของกราฟนั่นเองนะครับ ตรงนี้ไฟเซอร์เป็นแบบอย่างนะครับ ที่ผมจะเอามานำเสนอ ไปดู Market Cap นะครับ หนึ่งแสนสี่หมื่นเก้าพัน ล้าน พี อี อยู่ที่ สิบห้า เท่านั้นเองนะครับ และไฟเซอร์กำลังพัฒนาตัวยาใหม่นะครับ ใหม่ขึ้นมา คราวนี้เราจะมาดู จุดที่กราฟมันวิ่งลงมานะครับ จาก ห้าสิบสาม เหรียญหรือ ห้าสิบสี่ วิ่งลงมาชน อี เอ็ม เอ ห้าร้อยนะถูกมากขอบอกว่าถูกจริงๆแค่เป็นร้อยสองร้อยใน time frame มันเนี่ยก็ถือว่าถูกมากๆแล้วนะครับแล้วยิ่งมาแตะ อาร์ เอส ไอ สามสิบนะครับไปดูใน time frame week week เริ่มกลับตัวเป็น double top แล้วและปิดเขียวนะครับ ปิดเขียว